หลวงพ่อท่านก็พูดกับเรานะที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะความรู้สึกของเราวันวันที่ไปเสกเนี่ยรู้สึกว่ากว่าจะมาเจอตรงนี้ได้มันก็ไม่ไม่ได้ง่ายอ่ะแล้วการเข้าเสกเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมีปรากฏการณ์แปลกๆเยอะมากก็จะเห็นบรรดานกเหยี่ยวเนี่ยบินกันมาแบบบินกันมาเยอะมากอ่ะฝนเนี่ยจะไม่ตกแดดก็จะไม่ร้อนจนกระทั่งพิธีเนี่ยเสร็จหมดเรียบร้อยเสร็จสิ้นหมดแล้วทั้งวันเนี่ยขึ้นจากเรือแล้วอ่ะฝนตกกระหน่ำเลย ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ก็คือจริงๆแล้วพญานาคนี่ก็เป็นเรียกว่าสัตว์ที่อยู่ในตำนานของทางพุทธศาสนาเรามาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็จะเห็นว่าพญานาคนี่อยู่คู่กับวัดมา บันไดขึ้นวัดก็จะมีพญานาคอยู่เรียกคนที่จะบวชพระยังเรียกว่านาคนะเพื่อเป็นตัวแทนของผู้ที่จะเข้าสู่พุทธศาสนาตอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะครับแล้วก็พญานาคซึ่งพญามุจลินเนี่ยก็มากำหนดหางรอบเป็นบัลลังก์พระองค์นั่งแล้วก็แผ่ตัวเองขึ้นไปปกคลุมพระองค์จากบรรดาเมฆฝนสิ่งต่างๆที่จะเข้ามามาทำอันตรายพระองค์ได้ ก็คือแบบมีความเขาเรียกว่าเลื่อมใสในพุทธศาสนาอยู่แล้วแล้วก็พญานาคเนี่ยถ้าไปดูในตำนานของอินเดียของอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงศรที่เรียกว่าทรงพลังที่สุดเนี่ยก็ทำมาจากเส้นนาคก็คือว่าตัวนาคนี่เป็นหนึ่งในในสายศรนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเอาเรารีดพิษงูมาเพื่อรักษามาทำเซรุ่มทำอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของของการรักษางูเหล่านี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของยาของการรักษานั้นก็งูถูกนำมาใช้ในภาพของเครื่องหมายของทางแพทย์ด้วยก็คือพญานาคของเราเองในในบ้านเราเองเนี่ยการสร้างวัตถุมงคลนี่ก็ทำมาเยอะและหลายอย่างแต่ว่าพญานาคเองยังไม่เคยมีการสร้างเป็นทางการที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวด้วยความที่ว่าสมาคมศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ให้นักศึกษารุ่นใหม่ได้ศึกษาก็คือเป็นการผลิตนักศึกษารุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษาแพทย์ด้านศัลยแพทย์นี่ออกมาเยอะๆเนี่ยซึ่งต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงเขาก็ต้องการที่จะระดมทุนอันนี้การระดมทุนก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคนที่เขาเป็นต้นคิดเนี่ยเขาก็เลยคิดที่จะสร้างเป็นเป็นรูปพญานาคนะเพราะด้วยความที่พญานาคเป็นตัวแทนของการแพทย์อยู่แล้วด้วยเป็นตัวแทนพุทธศาสนาในส่วนหนึ่งก็ด้วยความที่พอเป็นพญานาคปุ๊บเนี่ยทีมที่เขาจะก่อสร้างก็ต้องคิดถึงในรายละเอียดว่าเฮ้ยมันจะทำที่ไหนถึงจะขลังถึงจะเหมาะบรรดาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยเขาก็ได้กำหนดออกมาว่าจะต้องเป็นที่นี่ทำการเสก
โอมนาคีนาโค พอตุวิวิตา เตปันไตเครานามัตไต เอ็มราชาก็เกีย คุรุสไตมาหิ กุดับปาหูขังขังนาได บังยัง
อันเราข้าพเจ้าทั้งหลายมีสมาคมสัญญาแพทย์ทั่วไปในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยนั้นขอให้การไม่มีโรคจงเป็นลาภอันประเสริฐและปวงเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆคนมีใจภักดีตั้งเครื่องพีพักษาสังเวยขอเหล่าพญานาคราชทั่วพิภพจบแดนอีกทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่เทวดานพพระเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์พระภูมิเทวาโอเสด็จลงมายังเกาะดอนหลวงแห่งนี้รับเอาเครื่องบูชาสังเวยอันบริสุทธิ์อุดมเลิศขอเหล่าเทพไทยเทวากรุณารับด้วยความยินดีพร้อมกับได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรสำเร็จ
ที่เราไปที่หนองหานที่อุดรธานีเนี่ยเราต้องนั่งเรือไปเป็นเกาะกลางน้ำอยู่ ซึ่งจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งวัดเล็กๆอยู่เกาะกลางน้ำเนี่ย แล้วก็ไปทำพิธีเสกที่นั่นเกาะที่นั่นจะมีเขาเรียกว่ามีสระเล็กๆอยู่สระหนึ่งแล้วมีพญานาคเนี่ย ที่ขดตัวอยู่ข้างใน โผล่หัวขึ้นมา ซึ่งเวลาที่ใครไปแล้วจะรู้สึกว่าเออที่นี่มันแปลกแปลกหูแปลกตามากบรรดาเกจิอาจารย์หลวงพ่อที่ต่างๆเขานิมนต์มาเนี่ยหลวงพ่อท่านก็พูดกับเรานะที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านพูดคำนี้หลวงพ่อท่านก็พูดเป็นพระแก่ๆแล้วนะคือเจอกันโดยไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันหรอกความรู้สึกของเราวันวันที่ไปเสกเนี่ยรู้สึกว่ากว่าจะมาเจอตรงนี้ได้มันก็ไม่ไม่ได้ง่ายอ่ะ แล้วการเข้าเสกเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมีปรากฏการณ์แปลกๆเยอะมากนะซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับทุกที่ที่เราไปทำพิธีพุทธาภิเษกพวกเนี้ย ซึ่งมันการเสกนี่จะมีตั้งแต่พิธีของ ของการอัญเชิญเทวดาเทพฟ้าดินต่างๆ แล้วก็ทางด้านของพุทธด้วย เวลาเชิญอันองค์การเชิญนี่แบบก็จะเห็นบรรดานกเหยี่ยวเนี่ยบินกันมาแบบบินกันมาเยอะมากอ่ะฝนเนี่ยจะไม่ตกแดดก็จะไม่ร้อนจนกระทั่งพิธีเนี่ยเสร็จหมดเรียบร้อยเสร็จสิ้นหมดแล้วทั้งวันเนี่ย แล้วเราเดินทางกลับมาเนี่ยพอ ขึ้นจากเรือแล้วอะฝนตกกระหน่ำเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ